นะคะ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งจิตตั้งใจน้อมบูชาพร้อมกันนะครับ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพควโห ติโลกนาทัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุวันด้วยพุทธังสัพพระเมโทสังฆมัคคเมพันเต สาธุอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน สุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควา ติ พระธรรมังสัพพระเมโทสังฆมัคคเมพันเต สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิสิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัญจตังเวทิตัพภูวิญโยหิติพระสังฆังสัพพระเมโทสังฆมัคคเมพันเต สาธุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ โต สังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคราเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชรีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขตังโรกัสสาติ สาธุสาธุ โอ สัพพะเทวานังอาจริยังจตุโลกบาลทั้งสี่ โอ พายัพและสมิง ทิสาภาคีเตปิตุมเหอนุรักขันโต อโรคเยนะสุเขนะจา ข้าพระเจ้าจะได้นอบน้อมทูลอัญเชิญด้วยสายญาณพระบารมี แห่งท่านท้าววิรุฬหก ขออัญเชิญท่านมาเสด็จลงมาประจำทิศด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุข้าแต่เสด็จโอมสาธุ ทักษิณลสมิงทิสาภาคีเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ข้าพเจ้าจะได้นอบน้อมอัญเชิญท่านท้าววิรุฬหก ผู้ปกปักรักษา ด้วยสายญาณพระบารมีแห่งสัตว์ปีข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านท้าววิรูปักษ์อัญเชิญเสด็จลงมาประจำทิศด้วยเถิด สาธุสาธุอุดรลัทมิงทิสาภาคีเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอิติเวสุวรรณโนปโตเมตังอสุรานังคันทังปิยังมามะ โอเวสุวรรณสะเวสะพุสะยะขาพันตาจตุมหาราชิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาขออัญเชิญท่านท้าวเวสุเวนเวสุวรรณ อันมีผู้คุมวิญญาณผู้คุมพูดผีปีศาจราชทูตทั้งหลาย และเป็นเจ้าแห่งคลังสมบัติอัญเชิญท่านท้าวเวสสุวรรณเสด็จลงมาประจำทิศด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พึงได้นอบน้อมทูลเชิญด้วยสายญาณพระบารมี อาคเนยสมิงทิสาภาเคเตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ขออัญเชิญในสายญาณพระบารมีแห่งนันท้าวทศรส ผู้คุมแห่งคนทันและนาคราชขออัญเชิญท่านท้าวทศรสเสด็จลงมาประจำทิศด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เเวสะ เว สะ เว สะ อะไรเธอเลยฮัลมา ประจำทั้งสี่ทิศ อะไรเถิดด้วยเถิดนะพระเจ้าข้าเวสะพุสะมาป้องกันอันตรายเอ หิ มามา เวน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  เวน เวน ไอ้นอมดอนสักอาระอะไรเถิดด้วยสายยานบารมี อะไรเชิญด้วยเถิดพระเจ้าข้าด้วยสายยานบารมีมาป้องกันอันตรายทั้งสี่ทิศด้วยบารมีแห่งหลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณเอาวิรุณยหกเอาวิรุณปะ อันเชิญเสด็จ เสด็จ เสด็จมาด้วยเถิด พระเจ้าข้า
นะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับโทรศัพท์มือถือท่านใดหล่นหายนะครับ เชิญมารับได้นะครับอยู่ที่โต๊ะโหรานะครับ